เพราะดาราทุกวันนี้จะต้องมีธุรกิจ
ธุรกิจเป็นของตัวเอง
ไม่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วการทำงานเยอะๆ มันไม่ใช่ความสุขชีวิตของเราอะค่ะการมีความสุขในชีวิตของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปค่ะ
จะมีวางแผนเรื่องธุรกิจไปไหมพี่
ธุรกิจก็มีแค่ร้านเสื้อผ้าที่ทำมา10 กว่าปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรขยับขยายไปอย่างอื่นค่ะ
เรื่องหัวใจเรื่องหัวใจมีคนเข้ามาบ้างไหมพี่
อะไรนะคะ
เรื่องหัวใจมีคนเข้ามาบ้างไหมพี่
เรื่องหัวใจมีคนเข้ามาบ้างไหม
ไม่ค่อยได้ยินเลย
<laughs>
<laughs> ทำไมนะคะ
มีหนุ่มๆมาคุยบ้างไหมฮะ
โอ้ยมีค่ะ
เออ
มีคนที่คบมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ
อืมเป็นไงไม่เป็นหนุ่มนอกวงการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เปิดตัวเลยพี่
เหมือนเราไม่ค่อยเปิดไม่อะไร
เออไม่ค่อย
ค่ะ
ยังไง
แง้มให้ดู
จริงๆก็ไม่ได้ปิดนะคะหมายถึงว่าไม่ได้ปิดบังแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ไปปกติทั่วไปค่ะเพียงแต่ว่าคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากกว่าค่ะ
อืม
เหมือนว่าเราไม่ค่อยอัพลงโซเชียลหรือเปล่าคนก็เลย
อ๋อใช่ใช่ค่ะ <laughs> คือมันก็จะมีแบบว่ามุมบางอย่างที่เราก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวค่ะอืม
ว่าคบมาเป็น10 ปีแล้ววางแผนเรื่องชีวิตคู่ไว้ยังพี่
ก็มีคุยคุยกันค่ะมีคุยคุยกันค่ะ
คาดว่าอีกสักกี่ปีจะได้เห็นงานแต่งงานฮะ
เออยังไม่แน่ใจค่ะ
<laughs> ทางผู้ใหญ่ที่บ้านไม่มีเร่งรัดอะไรบ้างเลยพี่
ไม่มีค่ะค่ะ
อือฮะ